ศบทกแถลงสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดด้านความมั่นคง ด้านการต่างประเทศ และช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนติดตามกันเลยค่ะ
เริ่มแรกนะครับก็อยากจะขอนำทุกท่านเข้าสู่เรื่องของประเด็นด้านความมั่นคงในห้วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็สถานการณ์โดยทั่วไปในห้วงเวลาที่ผ่านมาครับทั้งสองฝ่ายก็ยังคงตรึงกำลังในที่ตั้งนะครับโดยสถานการณ์ในภาพรวมก็อยู่ในความสงบเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์สำคัญในห้วงเวลาที่ผ่านมาครับ ประเด็นที่สองที่ฝ่ายความมั่นคงอยากนำเสนอก็คือเรื่องของการ ประชุม จี บี ซี หรือ General Border Committee ครับคณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่กำลังจะเกิดขึ้นในห้วงเวลาวันที่ เจ็ด ถึง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับในจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาครับซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนั้นเป็นไปตามพันธกรณีและเพื่อความต่อเนื่องจากผลการประชุม จี บี ซี เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาที่ประเทศมาเลเซียนะครับที่ได้มีการกำหนดไว้ว่าจะมีการประชุม จี บี ซี อีกครั้งหนึ่งภายในหนึ่งเดือนจากวันนั้นนะครับวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเพื่อติดตามความคืบหน้าของการประชุม อาร์ บี ซี หรือ Regional Border Committee นะครับคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคในระดับพื้นที่นะครับซึ่งเราก็ได้มีการประชุม อาร์ บี ซี ไปแล้วครบทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องในห้วงเวลาที่ผ่านมาครับอันนี้ก็จะเป็นการติดตามผลการประชุมของ อาร์ บี ซี นะครับก็ทำให้เกิดการประชุม จี บี ซี นี้ขึ้นมานะครับก็ รายละเอียดต่างๆนะครับในเรื่องของ วาระการประชุมเนื้อหาที่จะไปประชุมใน จี บี ซี นี้ครับก็คงต้องขึ้นอยู่กับการตกลงใจนะครับการพิจารณาของการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็คงให้พี่น้องประชาชนนั้นติดตามรายละเอียดต่อไปครับ การประชุม จี บี ซี นั้นอยากจะขอเน้นย้ำนะครับว่ามีวัตถุประสงค์หลักนะครับก็เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาสถานการณ์ความตึงเครียด ในห้วงเวลาที่ผ่านมาครับโดยสันติวิธีเพื่อให้ประชาชนของทั้งสองฝ่ายนั้นสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติครับการประชุม จี บี ซี ที่จะเกิดขึ้นในช่วง เจ็ดถึงสิบ ที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ยครับจะเป็นการประชุมสมัยวิสามัญนะครับก็ขอให้ทางพี่น้องประชาชนได้ติดตามความคืบหน้าแล้วก็ผลการประชุมต่อไปครับ อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของความมั่นคงนะครับก็ตามที่พี่น้องประชาชนนั้นได้แสดงข้อห่วงใยที่ผ่านมาว่า ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานั้นจะ มีท่าทีหรือจะบทบาทหน้าที่ของศบทกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงในช่วงเปลี่ยนผ่านของรัฐบาลนะครับก็อยากจะขอให้ความมั่นใจนะครับเชื่อมั่นแก่พี่น้องประชาชนว่าการปฏิบัติด้านความมั่นคงของชาตินะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องนั้นเรามีกฎหมายรับรองแล้วก็รองรับอยู่แล้วนะครับโดย เราได้มีการมอบอำนาจให้กับผู้บังคับบัญชาหน่วยในทุกๆระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งท่านก็ดำรงตำแหน่งในฐานะคณะ ประธานคณะผู้บัญชาการทหารนะครับตลอดจนผู้บัญชาการเหล่าทัพแม่ทัพภาคผู้บัญชาการกองกำลังต่างๆรวมถึงผู้บังคับบัญชาของหน่วยต่างๆในพื้นที่ทั่วประเทศนะครับสามารถดำเนินการได้ตามตัวบทกฎหมายครับโดยมีกฎการใช้กำลังซึ่งมีขั้นตอนการปฏิบัติที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีกฎหมายรองรับตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับฉะนั้นอยากจะให้ความเชื่อมั่นแก่พี่น้องประชาชนนะครับว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านของรัฐบาลนี้นะครับทาง ศบทกเองก็ยัง มีการดำเนินการนะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีบทบาทที่น้อยลงลงไปนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับก็อยากจะให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าการปฏิบัติของกระทรวงกลาโหมและกองทัพตลอดจนหน่วยงานด้านความมั่นคงต่างๆที่เกี่ยวข้องครับยังคงมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องและพร้อมปฏิบัติมีกลไกรองรับในทุกๆสถานการณ์ทุกๆกรณีเลยครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นในเรื่องของความมั่นคงนะครับต่อไปก็จะให้ทางฝ่ายต่างประเทศได้ชี้แจงครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ประเด็นด้านการต่างประเทศมีเพียงหนึ่งประเด็นนะคะเป็นเรื่องเอ่อเดียวที่จะฝากพี่น้องประชาชนรับทราบนะคะแต่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่งนะคะคือเรื่องของการใช้พลเรือนสร้างสถานการณ์ ความวุ่นวายนะคะตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะคะเมื่อวานนี้เหตุการณ์การประท้วงของประชาชนกัมพูชานะคะบริเวณบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนะคะเมื่อเย็นวันนี้นะคะแต่จริงๆแล้วตลอดทั้งวันนะคะ ซึ่งกองทัพบกได้ออกมาชี้แจงด้วยแล้วนะคะและต่อมากระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาได้ออกแถลงการประท้วงรัฐบาลไทยนะคะซึ่งสมเด็จฮุนเซนก็ได้นำข้อความดังกล่าวขึ้นมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียของตนนะคะโดยอ้างว่าการดำเนินการของฝ่ายไทยได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชุมชนกัมพูชาในพื้นที่นะคะซึ่งที่จริงแล้วเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตไทยนะคะทางกระทรวงการต่างประเทศเองก็ได้ตอบโต้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะคะเมื่อเย็นวันนี้และขอเรียนย้ำว่ามาตรการและการดำเนินการต่างๆของทางราชการไทยนะคะอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยอย่างสมบูรณ์โดยดำเนินการตามกฎหมายไทยนะคะซึ่งสอดคล้องกับหลักการสากลและหลักสิทธิมนุษยชนนะคะเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ อีกทั้งกระบวนการทุกขั้นตอนนะคะกระทำอย่างรอบคอบผ่านการพิจารณาของ ศบทก.และความเห็นชอบของสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงไปกว่านั้นนะคะคือฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงเบี่ยงเบนประเด็นด้วยการกล่าวอ้างซ้ำๆว่าประชาชนของตนอยู่ในพื้นที่มายาวนานนะคะแต่โดยไม่เคารพต่อข้อตกลงและพันธกรณีระหว่างประเทศใดๆทั้งสิ้นนะคะโดยเฉพาะข้อเท็จจริงว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นดินแดนและเขตอธิปไตยของไทย ฝ่ายกัมพูชานะคะได้นำพลเรือนออกมาอยู่แนวหน้าในพื้นที่โดยบางส่วนได้มีการถืออาวุธด้วยนะคะพร้อมใช้ถ้อยคำที่ยั่วยุและพยายามขับไล่ทหารไทยที่กำลังรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่อยู่ดังนั้นการดำเนินการของทางการไทยนะคะทั้งหมดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ซึ่งเป็น สิทธิ์โดยชอบธรรมของไทยในการปกป้องอธิปไตย ยิ่งไปกว่านั้นนะคะถือได้ว่ากัมพูชาไม่เคารพข้อตกลงหยุดยิง นะคะและกรอบการหารือของคณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่เรียกว่า จี บี ซี นะคะและคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี ซึ่งการกระทำดังกล่าว เป็นสิ่งที่ไม่ยึดถือ ผลประโยชน์ของประชาชน เป็นที่ตั้งนะคะไม่สร้างสรรค์และยังบั่นทอนบรรยากาศแห่งสันติภาพอย่างร้ายแรงสำหรับไทยนะคะขอประณามพฤติกรรมเหล่านี้นะคะและขอย้ำอย่างชัดเจนว่ารัฐบาลไทยไม่มีนโยบายทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ดังที่กัมพูชากระทำอยู่นะคะและกองทัพไทยยังคงตรึงกำลังอย่างอดทนอดกลั้นนะคะปฏิบัติตามมาตรการที่ได้เตรียมไว้แล้วนะคะโดยไทยพร้อมแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลายนะคะแต่ก็พร้อมปกป้องอธิปไตยบนพื้นฐานข้อเท็จจริงและกฎหมายระหว่างประเทศ ไทยเรียกร้องให้กัมพูชา ยุติการปลุกระดมนะคะและการจัดฉากทั้งปวงนะคะซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการคลี่คลายสถานการณ์ที่มีความตึงเครียดยังมีความตึงเครียดอยู่ในขณะนี้นะคะและการสร้างสันติภาพที่แท้จริงและหวังว่ากัมพูชาจะเลือกเส้นทางที่จริงใจและมีความรับผิดชอบต่อไปนะคะเพื่อให้ประชาชนของทั้งทั้งสองประเทศ สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมั่นคง และก็อย่างยั่งยืนนะคะบทส่งท้ายของวันนี้นะคะในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะพบว่าฝ่ายกัมพูชายังคงเผยแพร่ข่าวปลอมนะคะข่าวลวงและข่าวบิดเบือนมาอย่างต่อเนื่องทั้งจาก สื่อภาครัฐนะคะและก็ช่องทางออนไลน์แล้วในบางครั้งเนี่ยก็ได้รับข่าวว่ามีการปิดกั้นไม่ให้ประชาชนของกัมพูชานะคะเข้าถึงเว็บไซต์ของฝ่ายไทยทั้งหมดนะคะเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งสำหรับไทยนะคะจะไม่ตอบโต้ด้วยการบิดเบือนหรือแสดงละครเพื่อหลอกลวงนานาประเทศนานาชาตินะคะแต่จะยืนหยัดข้อเท็จจริง หลักฐานที่พิสูจน์ได้นะคะและหลักการระหว่างประเทศที่ประชาคมโลกยอมรับ เพราะว่าความจริงและความถูกต้องเท่านั้น ที่จะนำไปสู่สันติภาพที่แท้จริงและที่ยั่งยืนนะคะเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการประชุม จี บี ซี ที่จะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ ฝ่ายกัมพูชาจะแสดงความจริงใจและความตั้งใจที่จะพูดคุยแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ด้วยสันติวิธีนะคะและร่วมมืออย่างสร้างสรรค์เพื่อคลี่คลายสถานการณ์และนำไปสู่บรรยากาศที่เอื้อต่อการสร้างสันติภาพและความมั่นคงให้กับประชาชนของทั้งสองประเทศอย่างจริงจังขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคุณมารตีนะครับก็ต่อเนื่องจากประเด็นที่ เรากำลังมีช่วงของการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนี้นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนหลายท่านก็อาจจะมีข้อกังวลข้อเป็นห่วงนะครับว่าในเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนั้นยังคงดำเนินการอย่างไรและจะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรในช่วงนี้นะครับวันนี้ก็มีคุณศศิการวัฒนจันทร์ครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับจะมาไขข้อสงสัยต่างๆเหล่านี้แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับของภาครัฐขอเรียนเชิญคุณศศิการครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั่วประเทศนะคะ ดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ เรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ รัฐบาลขอยืนยันนะคะว่าแม้จะอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนผ่านทางการเมืองค่ะ แต่การดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้จะดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องค่ะทั้งนี้นะคะทุกกระทรวงทบวงกรมได้ทำงานประสานกันอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งจัดสรรงบประมาณเพื่อเยียวยาผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บ และผู้ได้รับผลกระทบทุกท่าน รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยทุกของชาติทุกท่านอย่างดีที่สุดค่ะ และถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงรอยต่อทางการเมืองของรัฐบาลนะคะ ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนมั่นใจค่ะว่าการช่วยเหลือและการเยียวยาจะไม่สะดุด รัฐบาลจะเดินหน้าภารกิจนี้อย่างเต็มกำลัง เพื่อปกป้องดูแล และฟื้นฟูจนกว่าจนกว่าประชาชนทุกคนจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ รัฐบาลขอให้ภาคธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรม แรงงานและนักลงทุนมั่นใจได้ค่ะว่า ระบบการทำงานของรัฐจะยังดำเนินการต่อไปตามปกติ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคงค่ะ และสำหรับประชาคมระหว่างประเทศนะคะ รัฐบาลขอยืนยันอย่างหนักแน่นค่ะว่า อธิปไตยของชาติจะได้รับการปกป้อง ประชาชนของเราจะได้รับการคุ้มครอง และประเทศไทยยังคงยึดมั่นในหลักมนุษยธรรมสากล พร้อมร่วมมือเพื่อธำรงไว้ซึ่งสันติภาพ และเสถียรภาพของภูมิภาคค่ะ และพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านค่ะ สิ่งสำคัญที่สำคัญที่สุดในเวลานี้ก็คือพลังเอกภาพของคนไทย เพราะเมื่อประชาชนเข้มแข็ง บ้านเมืองมีเอกภาพ ประเทศชาติจะมั่นคง และสามารถป้องกันภัยคุกคามต่างๆได้ ท้ายที่สุดนะคะ รัฐบาลขอยืนยันเจตนารมณ์ว่าจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ดูแลประชาชนทุกคนด้วยความทุ่มเทอย่างเต็มที่ค่ะ และความรักชาติและพลังความสามัคคีของคนไทย คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ประเทศก้าวผ่านทุกวิกฤต ภายใต้พระบารมีแห่งพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจ และหลักชัยแห่งความมั่นคงของชาติไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคุณศศิการนะครับนับว่าเป็นความเชื่อมั่นของภาครัฐบาลนะครับในการ เชื่อให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเรามีกลไกการทำงานของภาครัฐที่เข้มแข็งครับสามารถดำเนินการได้อย่างต่อไปครับก็เป็นการแถลงข่าวของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือศบทกประจำวันที่ ห้า กันยายนนี้นะครับอย่าลืมนะครับในเรื่องของ Facebook Page ของเรานะครับเรายังมีการให้บริการนะครับแล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลต่างๆอย่างต่อเนื่องครับ Facebook Page ของเราก็ศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชาหรือทีมไทยแลนด์นะครับก็ติดตามอัปเดตสถานการณ์และข้อมูลข่าวสารได้อย่างต่อเนื่องจากทาง Facebook Page นี้นะครับแล้วก็อยากจะขอให้ทางพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกๆคนนะครับในช่วงนี้เราจะเห็นได้ว่าพลังความสามัคคีของเรานั้นทำให้ประเทศชาติของเรานั้นมีความมั่นคงและก็มีความสงบสุขได้นะครับอยากจะขอให้ทุกคนดำรงพลังความสามัคคีนี้ไว้นะครับแล้วก็เราจะรวมใจไทยเป็นหนึ่งนะครับเพื่อให้ประเทศชาติของเรานั้นกลับคืนสันติสุขและความสงบสุขได้อย่างถาวรครับก็ในช่วงนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ